ให้บังเกิดเป็นโภคทรัพย์บารมีแก่กายสังขารอาจารย์น็อตตี้คุณณัฐพงศ์สุภพิษและครอบครัวศิษย์เราญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกหน้าที่ดูแลขุมทรัพย์คลังหลวงเชิญเสด็จแม่กินนารีกินนาราในทุกสายยานบารมีเชิญท่านท้าวเวสสุวะ
ไปแล้วอีกท่านหนึ่ง เลื้อยไปแล้ว รอลุ้นนะครับ เป็นธูปอาจารย์น็อตตี้จุดในพิธี ไหว้ครูครับ
รอลุ้น
อัญเชิญมหิทธานุภาพแห่งท่าน
รอลุ้นครับ
รอลุ้นนะครับเนาะงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ปีที่แล้ว
ท้าวเวสสุวรรณโนผู้ทรงมหิทธา โอมอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
เราให้เข้า 97 ดังทั่วประเทศนะครับ ปีนี้เราจะดังทั่วโลกครับ
อรหังสุขโตติตะกูเชิญพระสยามเทวาธิราชเจ้าผู้คนทัพจงพันบุรพาบุรพาเคราะห์
9หรือ0พี่ 9 มามั้งอาจารย์นะ ใครจะเอาไปตำลาวก็ได้นะครับ
สัพพภัยสัพพพยันอันตรายใดๆจงอย่าได้มาเบียนบีทา
ใครจะไปเที่ยวประเทศลาวก็ไปได้นะครับวันนี้
ขอบารมีองค์พ่อปู่ใหญ่
ทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ที่สักการะ
ขอน้อมบูชา
1
น้อม
4
ต่อพ่อปู่ใหญ่
บูชา ต่อพ่อปู่
พ่อปู่น้อยอธิษฐานน้อมอธิษฐานขอพรโดยรวม
ถวาย เสร็จพอดีเลยนะครับ ตัวเลขก็ออกมาแล้ว 931 นะครับ
ท่านมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ใจมุ่งมา่ปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นก็ขอให้ตั้งใจอธิษฐานขอพรในขณะนี้
เลขธูปครับ เลขธูปในพิธีไหว้ครู พิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่น
นะครับต่อองค์พ่อปู่ใหญ่พ่อปู่น้อยสิ่งทั้งหลายที่เราได้อัญเชิญมาสถิตอยู่บนสถาน
รวยไม่เลิกนะครับ 931 ขอให้ท่านโชคดีนะครับ
มงคลในขณะนี้นะครับ
931
มายาทางนาคินีเทวีเชิญแม่ยาอุสาน้อมอัญเชิญแม่ยา
ดูนะครับท่านผู้ชม มี องค์ลง
อมวดีศรีสังวานเชิญแม่ยาเขียวแก้วองค์นาคีเชิญองค์ธิดานาคีเชิญปู่เจ็ดภาคสมุทร
องค์ลงแล้วนะครับ
น้อมอัญเชิญพญานาคราชนาคาเรนาคีทั้งสี่ตระกูลมาร่วมฉลองชัยมาเพื่อประทับรับสักการะบูชามาสร้างบารมีณมณฑลสถานตำหนักองค์บรมครูปู่ใหญ่เลขที่166หมู่ที่5ตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบารมีองค์บรมครูปู่นาคาย่านาคีทั้งสี่ตระกูลโปรดมีเมตตาเปิดขุมทรัพย์จากกรุงบาดาลใหญ่ให้บังเกิดผลเป็นโภคทรัพย์บารมีแก่ตำหนักองค์บรมครูปู่ใหญ่ให้บังเกิดเป็นโภคทรัพย์บารมีแก่กายสังขารอาจารย์น็อตตี้คุณณัฐพงศ์สุภพิษและครอบครัวลูกหลานญาติญาติและเหล่ากัลยาณมิตรขอให้บังเกิดผลเป็นโภคทรัพย์มงคลชัยแก่คณะศิษยาสานุศิษย์เราญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกกายสังขารในงานนี้
ไปแล้วอีกท่านหนึ่ง เลื้อยไปแล้ว
ให้ประสบพบแต่ความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์ทุกท่านทุกคนเทิน
ขออนุญาตเชิญอาจารย์น็อตตี้นะครับอีกครั้งหนึ่งประพรมน้ำ ทิพมนต์น้อมรับบารมีองค์พ่อปู่ดำเข้าสู่มณฑลสถาน
น้อมรับบารมีกองทัพนาคราชนาคารนาคีทั้งสี่ตระกูลเข้าสู่มณฑลพิธีบรมครูปู่ฤาษีทั้ง108ท่านผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์น้อมมาเชิญท่านมาอภิบาลปกป้องเกียรติน้อมมาเชิญบารมีองค์พรหมศิวะนารายณ์มหาเทพตีมรติภัครุเทวาผู้เป็นใหญ่
อาจารย์จะจุดธูปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูธูปอาจารย์
น้อมมาเชิญเทพบิดรกัสสปะเชิญเทพมารดาอธิติเชิญพระแม่อุมาเทวีเจ้าเชิญพระแม่เจ้ารัศมีมาตาเชิญพระแม่เจ้าสุรัสวดีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพแม่นบแม่นาราเชิญเทพอัปสราเทพอัปสรพระกฤษณาเทพพระคันธกุมารเชิญองค์อมรินทร์อินทาธิราชทัศนัยเสด็จจะทรงองค์อัยเรศเอราวัณพระอาทิตย์เทวาพระจันทร์เทวาพระอังคารเทวาพระพุทธเทวาพระหัสบดีเทวาพระศุกร์เทวาพระเสาร์เทวาพระราหูเทวาพระเกศเทวาเทวดาทั้งเก้าผู้ดูแลรหัสราศีวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเปิดบารมีเชิญท่านเง็กเซียนทองเตผู้เป็นใหญ่เชิญพระอวโรกิเตศวรเชิญองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมน้อมมาเชิญเทพเซียนทั้งหลายผู้ศักดิ์สิทธิ์เชิญท่านพญาครุฑผู้มีหน้าที่ดูแลขุมทรัพย์คลังหลวงเชิญเสด็จแม่กินนารีกินนาราในทุกสายยานบารมีเชิญท่านท้าวเวสสุวรรณโนผู้ทรงมหิทธานุภาพข้าพเจ้าขอประกาศ
รอลุ้นนะครับ เป็นธูปอาจารย์น็อตตี้จุดในพิธี ไหว้ครูครับ
รอลุ้นนะครับรอลุ้นรอลุ้น
องค์การเทวะอัญเชิญมหิทธานุภาพแห่งท่าน
รอลุ้นครับ
รอลุ้นนะครับเนาะงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ปีที่แล้ว
ท้าวเวสสุวรรณโนผู้ทรงมหิทธา โอมอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
เราให้เข้า 97 ดังทั่วประเทศนะครับ ปีนี้เราจะดังทั่วโลกครับ
อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ขนลุกเลยขนลุกเลย
ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมมหาราชิกายักขพันตา
ขอบคุณพี่ก้องเกียรตินะที่มางานอันนี้ธูปของวันที่ 17 มกราคมปี 2568 ครับ
พัทธุริโตเวสักพุทธพุทธัง อรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนน้อมอัญเชิญธรรมาประทับเปิดมหาบารมี
ปีก่อนงวดนี้เราดังทั่วประเทศ แต่งวดนี้เราจะดังทั่วโลกครับพี่ก้องครับ สาธุครับ
น้อมใจทูลเชิญองค์พระธีราบรมครู
สาธุครับอาจารย์
โอ้มาแล้วตัวแรก
ผู้ขมังเวทวิทยาการ
เลขอะไร9มาแล้วมั้งน่ะ
น้อมใจทูลเชิญกองทัพนาคราชนาคารินาคีทั้งสี่ตระกูล
ใช่ไหม 9หรือ0พี่
เชิญพระสยามเทวาธิราชเจ้าผู้คนทัพ
9 มามั้งอาจารย์นะ
9 หรือเปล่า
ทรงพันบูรพาบุรพมหากษัตริย์ไทยในทุกราชการในทุกรัชสมัยน้อมใจทูลเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองกาฬสินธุ์น้อมใจทูลเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองทั้ง77จังหวัดประเสื้อเมืองประทรงเมืองเจ้าพ่อหอกองประการชัยศรีปู่สิงห์สมิงพายเจ้าพ่อขุนดานเจ้าพ่อพญามือเจ้าพ่อพญามือไฟเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งน้อยใหญ่เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าสมุทรเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพ่อนามนเจ้าแม่นามนผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้
รอลุ้นนะท่านผู้ชม 9หรือ 0 9มา
มา
สถิตสร้าง
9 บ่
แล้วนะครับ 9 นะครับ 9นะครับตัวแรก
บารมีอยู่ในเขตอำเภอนามน
9 9แน่เลยครับ
น้อมอัญเชิญทุกสายยานบารมีเชิญถึงกุมารากุมารีทั้งหลาย
อันนี้ต้นไข่นี่นะครับ
ทองแดงทองดำทองคำทองขาวมารีมารวยจันเจ้าเจ้าจันกุมารสมบัติกุมาราศีสองอย่างเจ้าจุกเจ้าไข่เจ้าหนุ่ยเจ้าแกะเจ้าเปียเชิญกุมารไอไข่เด็กวัดเจดีย์จากนครศรีธรรมราช
วันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับท่านผู้ชม
17 มกรา
เชิญมาด้วยมารมสร้าง
ครับ
16เหรอ
บารมีวยังอัมเหติกตังปุญญัง
17 วันครูวันที่ 16
อ๋อ16วันครูนะครับ 17 มกราคม
ครับ 9ครับ 9 มาแล้ว
ว่าบุญกุศลใด
2500 แรก
9 9
ที่ค้ำจุนชำระจิตไทย
มาแล้วนะครับ
9 นะครับท่านผู้ชม
สำเร็จไปคิดสมบัติเป็นที่
ปีนี้ปีของ
ปี
พึ่ง
ปู่เหรอ
ที่แล้ว 97
แก่ฝูงสัตว์ทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกนาข้าพเจ้าคณะพรามสังทองรับนาทีเป็นทูลเจรจา
อาจารย์บอกว่าปีของอาจารย์นะอาจารย์ขอปีนี้
แทนอาจารย์น็อตตี้คุณณัฐพงศ์สุภพิษผู้เป็นต้น
เราลุ้นนะครับท่านผู้ชม
มาแล้วครับตัวแรก9 นะครับ
บุญต้นศรัทธา ผู้
ตัวแรก 9
9มาสวย
นำพาครอบครัว
นะครับ
นะครับ
ลูกหลานญาติญาติและเรากัลยาณมิตรศิษยาสานุศิษย์ได้น้อมถวายสักการะ
ต้นปีนะครับต้นปี ก้าวแรกก้าวแรกก้าวแรก
ก้าว
บูชา
ของปีนะ
แรก
ตอบ
ครับเนาะ
ครับ
แทนคุณต่อองค์บรมครูปู่ใหญ่ในครั้งนี้ขอจงเป็นมหาบารมีมาช่วยระงับสัพพทุกข์มาช่วยระงับสัพพโศกมาช่วยระงับสัพพโรคมาช่วยระงับสัพพเคราะห์
ก้าวแรกของปี สาธุสาธุนะครับท่านผู้ชม ใครจะเอาไปตำลาวก็ได้นะครับ
สัพพภัยสัพพพยันอันตรายใดๆจงอย่าได้มาเบียนบีฑา
ใครจะไปเที่ยวประเทศลาวก็ไปได้นะครับวันนี้
ขอบารมีองค์พ่อปู่ใหญ่องค์พ่อปู่น้อยองค์พ่อปู่ดำองค์เทพเทวาองค์เทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดประสิทธิโปรดประทานพร
ก้าวมาแล้วหนึ่งตัว
ไปตั้งเอาเลย
ให้บังเกิดสุขสโมสรขอให้บังเกิดแต่ความพิพัฒน์วัฒนาสถาพรแก่อาจารย์น็อตตี้และครอบครัวลูกหลานญาติและเรากัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านทุกกายสังขารในงานนี้
เราจะดูจนกว่า จะถึงตัวที่สาม
ขอให้เป็นผู้ที่พ้นจากความทุกข์ขอให้เป็นผู้ที่พ้นจากความโศกขอให้เป็นผู้
เอาให้คนลือทั้งประเทศเลยนะครับ
ที่พ้นจากโลกร้ายขอให้เป็นผู้อยู่อย่างปลอดภัยมีโชคมีชัยอยู่ในทุกที่วาอยู่ในทุกราตรี
มาหลายองค์วันนี้
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอจงเป็นดังใจหวังขอให้อาจารย์น็อตตี้คุณสุขคุณณัฐพงศ์สุขพิษ
เน้น เว้ย ไม่ได้ 97 อีกแล้วเตี๋ย
เจ็ดแล้วเป็นเจ็ดแล้ว
เลข 7แน่เลย
บ่7กับ
เก้า
<laughs>
3
พร้อมด้วยครอบครัวและลูกหลานญาติ
เก้า
อาจจะ
และเรากัลยาณมิตรศิษยา
ตัวหนึ่งแล้วเก้า
น่าจะเป็น7 นะครับท่านผู้ชม
สานุศิษย์ทุกคนทุกท่านในงานนี้นั้น
น่าจะสามนะ
7หรือ
จง
ไม่ 7
3
เป็นผู้ได้
ก็3
เนาะ
รับเงินเดือนจงเป็นผู้ได้รับตำแหน่ง
เอา นะดูนะท่านผู้ชม
จงเป็นผู้ได้รับผลกำไรผลประกอบการจากการประกอบอาชีพของท่านทั้งหลาย
อันนี้อาจารย์น็อต จุดเอง
ขอให้เป็นผู้ได้รับชื่อเสียงเงิน
อาจารย์น็อตจุดเอง
อันนี้อาจารย์น็อตจุดเองนะครับ
ทองยศถาบรรดาศักดิ์
7ป่ะ
ที่เพิ่มผลพูน
ไม่ 7ก็ 3
เก้าแล้ว
ทวีเพิ่ม
3 หรือ
ตัว
ขึ้น
3ครับ
แรกครับ
ทุกวันเพิ่มขึ้นทุกเดือนเพิ่มขึ้นทุกปีตลอดปีและตลอดไป
ไม่ 7ก็ 3แหละครับนะ
แม้นท่านใดประกอบกิจหรือมีลูกมีหลาน
3เลยครับเขามาแล้วหัวมันเล็ก
มีโอกาสรับราชการการงานใดๆก็ขอให้รุ่งเรืองเลิศวิไล
3 หรือ 7 3ไหม
แม้นท่านใดประกอบกิจการค้าการ
3 นะหัวมันหน่อย
งวดนี้นะครับอาจารย์น็อตให้
ขายการทำเรือนสวนไร่นาค้าขายสิ่งใด
เก้าเก้าแล้วตัวหนึ่งครับ
ประกอบอาชีพใดๆก็ขอให้มั่นคงขอให้ยั่งยืนขอให้วัฒนาและถาวร
โอ้สาธุ
ขอให้อาจารย์น็อตตี้คุณณัฐพงศ์สุขพิษพร้อมครอบครัวลูกหลานญาติญาติและเรากัลยาณมิตรนั้น จงเป็นผู้ มีทรัพย์จับจ่ายในการสร้างบารมีขอให้เป็นผู้มีทรัพย์จับจ่ายในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาขอให้เป็นผู้มีทรัพย์จับจ่ายในการที่จะได้นำมาใช้ดูแลครอบครัวลูกหลานตอบแทนคุณบุพการีคุณบิดร
จะเป็น 3หรือ 7เนาะ ระหว่างทางโค้ง
7หรือ 3 3
มารดา ขอให้เป็น
สามสามแล้ว
3
ไทยจากหนี้สินทั้งปวงให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐี ให้เป็นอภิมหาเศรษฐี ให้เป็นไปถึงอัครมหาเศรษฐีทุกท่าน
เก้าสาม
ทุกคน
ถ้าเลข 3นะครับ
เทอ ญ
93
3 3โค้งแล้วโค้งแล้ว
เพราะถ้า7มันต้องยาวกว่านี้
เป็น3 93
93
ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญอาจารย์นอตตี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนของคณะศิษย์
93 แล้วนะครับ93
ถือพานธูปเทียนแพกล่าวคำถวายเครื่องสักการะเครื่องสังเวยบูชา
เหลืออีกหนึ่งตัวสุดท้าย
อาจารย์อยู่ตรงกลางเลยครับศูนย์กลางเลยครับไปหันหน้าไปทางประรำพิธี
อาจารย์นอตตี้มาดูแล้ว เดี๋ยวไปดูอาจารย์นอตตี้ก่อนนะครับ
พี่น้องตั้งใจนะครับเราจะกล่าวคำถวายบายศรีของไหว้และเครื่องสักการะ เครื่องสังเวยบูชาต่อองค์พ่อปู่ใหญ่ต่อองค์พ่อปู่น้อยองค์พ่อปู่ดำ ต่อองค์บรมครูผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอาจารย์ถอยมาสักสองก้าวจะได้ถ่ายรูปสวยๆทุกคนพนมมือ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีกราบไหว้วันทาอธิษฐานน้อมถวายสักการะ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบเถิดเจ้าข้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลำดับต่อไปให้ทุกๆท่านพึงตั้งใจเปล่งวาจา กล่าวคำบูชาตามพราหมณ์ดังๆจะได้ฟังเป็นวจีสุจริต นะมะสะอู
นะมะสะโอ
อิมาอาจี
อิมาอาจิ
อิมัง
อิมัง
อัคคีพาหู
คีพาหุ
อุปพัง
ปุพัง
สูปะ
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
โภชนานัง
โภชนา
อุทธกังวรัง
อุทกังวรัง
สักการะบูชา
สักการะบูชา
สัพพะพรหมา
สัพพะพรหมา
สัพพะเทวา
สัพพะเทวา
สัพพะเทวี
สัพพะเทวี
องค์บรมครูปู่ใหญ่
องค์บรมครูปู่ใหญ่
องค์บรมครูปู่น้อย
องค์บรมครูปู่น้อย
องค์บรมครูปู่ดำ
องค์บรมครูปู่ดำ
องค์เทพเทวา
องค์เทพเทวา
องค์มาตาเทวี
องค์มาตาเทวี
พระแม่ธรณีเทวตา
พระแม่ธรณี เทวตา
อาคันตุกะ
อาคันตุกะ
สาธุกัง
สาธุกัง
มุนิวระ
มุนิวระ
วจนัง
วจนัง
นามัสสา
นามัสสะ
การิยา
การิยะ
อโรคเยนะ
อโรคเยนะ
เทวโสถีพระวันตุเต
เทวโสถี พระวันตุเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
อาสนะบัลลังก์บายศร
อาสนะบัลลังก์ใบสี
ี พระพาที่ประทับ
พระพาที่
ราชวัตรฉัตรธงพร้อมเครื่องสังเวยนานา
ราชวัตร สังเวยนานา
ที่จัดไว้นี้
ที่จัดไว้นี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
น้อมถวายเป็นเครื่องสักการะ
น้อมถวาย เป็นเครื่องสักการะ
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
ต่อพ่อปู่ใหญ่
ต่อพ่อปู่ใหญ่
พ่อปู่น้อย
พ่อปู่น้อย
พ่อปู่ดำ
พ่อปู่ดำ
ต่อองค์บรมคร
ต่อองค์บรมครู
ู ผู้ศักดิ์สิทธิ์
ผู้ศักดิ์สิทธิ์
ผู้พิทักษ์รักษา
ผู้พิทักษ์รักษา
ผู้ค้ำจุน
ผู้ค้ำจุน
ผู้เกื้อหนุน
ผู้เกื้อหนุน
ตัวข้าพเจ้านี้
ตัวข้าพเจ้า
ด้วยดีเสมอมา
ด้วยดีเสมอมา
ขอเหล่าเทวตา
ขอเหล่าเทวตา
อาคันตุกะทั้งหลาย
ตุกะทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ด้วยใจศรัทธา
ด้วยใจศรัทธา
ประโยชน์
เพื่อให้เกิดประโยชน์
เพื่อให้เกิดความสุข
เพื่อให้เกิด
ตัว
เพื่อ
ความ
ล่างแหลมๆมาแล้วนะครับ
ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง
เจ
ต่อธุรกิจการค้า
น่าจะ4หรือ 1บ่
9
การงานของข้าพเจ้า
93นะครับมาแล้วนะครับ
เพื่อให้เกิดความสุข
934
1 หรือ4
ความเจริญ
สุข
4 ลุ้นด้วยกันนะครับ 4หรือ
ให้บังเกิดผล
ถ้าเป็น4ก็ 97
เป็นมงคลชัย แก่ตัวข้าพเจ้า
3 บวก4ก็เป็น 7
และครอบครัวลูกหลาน
รอหลุดลงมานะครับหลุดลงมาอาจจะเป็นหนึ่ง
แต่ที
โอ้เลข1นะ
นะครับ
ว่า
ครับ
สิ่งทั้งผองใดพลาด
อาจจะเป็นหนึ่งนะครับ
1หรือ4
อาจมีสิ่งหนึ่งประการใด ขาดหรือเกินไปบ้าง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอใช้โอกาสนี้
หนึ่งเป็นหนึ่ง
กราบขอขมากรรม
โอ้เลข1ครับ
กับทุกสายยานบารม
931 นะครับ
ี ขอท่านทั้งหลาย
931
931
โปรดมีใจเมตตา
ที่
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
17
โปรดให้อภัย
มกราคม 2568 นะครับ
อย่าให้มีเวร
17 931
อย่าได้มีภัย
ได้
ขอให้มีแต่ชัยยะ
391
อันเป็นมงคล
931
แก่ตัวข้าพเจ้านี้
931 ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ทุกประการเทอญ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ให้ทุกคนพึงตั้งจิตตั้งใจ
เลขนั่นมาอีกแล้วนะครับ
ก็
อธิษฐานขอพร
นี่นะครับ
อาจารย์นอตตี้ก็ทำพิธี
เป็นการส่วนตัวด้วยนะครับคณะพราหมณ์นำอธิษฐานขอพรโดยรวม
ถวายเสร็จพอดีเลยนะครับ ตัวเลขก็ออกมาแล้ว 931 นะครับ
ท่านมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ใจมุ่งมา่ปรารถนา
เลขธูปครับ
ย้ำนะครับเน้นย้ำนะครับ
อยากได้อยากมีอยากเป็นก็ขอให้ตั้งใจอธิษฐานขอพรในขณะ
เลขธูปในพิธีไหว้ครู พิธีพุทธา
931
นี้
ภิเษกเหรียญรุ่น
นะครับต่อองค์พ่อปู่ใหญ่พ่อปู่น้อยองค์พ่อปู่ดำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่
รวยไม่เลิกนะครับ 931
931 นะครับ
เราได้อัญเชิญมาสถิตอยู่บนสถาน
ขอให้ท่านโชคดีนะครับ
มงคลในขณะนี้นะครับ
อันนี้เอาวางไว้หมองเก้าบอกบัด
นี่ท่านผู้ชม
จัดวางที่เดิมนะครับหลังกระถางธูป
ออกแล้วนะครับ931นะ
เดี๋ยว ผมถ่าย
ต่อไปจะเป็นการรำถวายของน้องๆนางรำนะครับโดยน้องนำโดยน้องลิต้า
นะครับ 931 นะครับ
ดิเซียโสธรสิงห์นะครับน้องลิต้าธิดานาคี
ลุกกันนี่
มันเลขผมเนี่ย เดี๋ยวเอาป้ายมาโชว์ต่อ
นะ
เดี๋ยวปล่อยเลยนะครับวันนี้
เดี๋ยวปล่อยเลยปล่อยตอนนี้เลยเหรอครับอาจารย์นี่
เดี๋ยวให้เขาลำก่อน
ขออนุญาตเชิญ
<laughs> ลำก่อน
อาจารย์น็อตตี้นะครับรับคำกล่าวคำถวายท่ารำท่า
ลำก่อนลำก่อน
บำรุงเสียงโดยน้องลิต้านะครับ
931 นะครับเป็นเลขธูปที่อาจารย์น็อตตี้จุดในพิธี
เอหิสังโฆปิโยนาคีสุปันนังมยังกายะวาตะจิตตังอหังวันทา
ไหว้ครู
ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญบารมีองค์ธิดานาคีองค์นาคราชคุณตาองค์ธิดาอาคีน้อย
พิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นรวยไม่เลิกนะครับท่านผู้ชม
โปรดมี